คันนี้นะคะมาอยู่ที่ 40,000 เท่านั้นเองค่ะ 40,000 นี่น้อยมากเลย อันนี้จะเป็นขนาด 6 คิวค่ะ น้ำน่าจะบรรทุกได้ประมาณ 200-300 ลิตรนะคะ ถ้าข้อมูลตรงนี้ไม่ตรงต้องขออภัยด้วยนะคะ ปีใหม่ๆเอง ปีแค่ 63 เองค่ะพี่ ใครคนไหนสนใจอยากเอาไปใช้งานเลยมารับไปเลยค่ะ
ความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้ KUM รถบรรทุกมือสอง
10 ล้อโม่ปูน HINO Victor 500 344 แรงม้าปี 63 ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้นะคะมาอยู่ที่ 40,000 เท่านั้นเองค่ะ 40,000 นี่น้อยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวโม่ปูนนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด 6 คิวค่ะ น้ำน่าจะบรรทุกได้ประมาณ 200-300 ลิตรนะคะ ถ้าข้อมูลตรงนี้ไม่ตรงต้องขออภัยด้วยนะคะ ราคาคันนี้นะคะ หนูเปิดอยู่ที่ 1,790,000 บาทค่ะ ราคานี้เราจะเปลี่ยนยาง 10 เส้นค่ะ แล้วก็เช็คช่วงล่างถ่ายของเหลวค่ะ แต่ถ้าพี่คนไหนสนใจราคาตามสภาพนะคะ อยู่ที่ 1,650,000 เท่านั้นเองค่ะ ปีใหม่ๆเอง ปีแค่ 63 เองค่ะพี่ พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0813739793 ได้เลยค่ะ หรือว่าทักมาทางเพจ Facebook นะคะ KUM รถบรรทุกมือ 2 ค่ะ
สงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอสงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอ สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์จะพาทรงซอสงกรานต์